สวัสดีครับ มื้อนี้มีงานปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้วันเกิดของ พี่เกมกับยายพัดนะครับ เป็นวันเกิดวันที่สี่ พี่เกมกับยายพัดเกิดตรงกันเนาะก็เลย มีปาร์ตี้เล็กๆครับเฮ็ดกินกันพ่อสนุกสนุกนะครับ ครับก็มีเมนูทอดปลา ย่างหมู ลวกเนื้อหมูนะครับ พันกับผักเนาะ พันกับผักน้ำจิ้มแซ่บๆครับ ครับมื้อนี้ก็มีปลาแห้งนะครับ มา ร่วมปาร์ตี้นำนะครับ มาม่วนๆนำกันครับ มา เว้ามาคุยกันนะครับ ปาร์ตี้เล็กๆครับ
แล้วจักเดียสิไปเฮ็ดหยังเดียก็บ่มักไปอยู่แล้ว แม่นอยู่เกียจขี้คร้านอยู่แหม
มาป่าเฮา ยายพัดมาค่ะ
มา แม่
ไปไปกินมาดิ
ถึงเวลาแล้ว
ไปข้าวไปกินเอาลงมา
แม่จานนี้ไป
หลังสมัยก่อน
มันลวง
อุ้ยว่าสีวาง
ปลาเต็มปากเต็มคำแซ่บบ่ก้าว
พี่แกเอาจานหมูมาให้ปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยแบ่งมาให้อีกนิดนึงไหนกิน
โอ้กินผักผักสะอ่อนผักเนาะ
อืมผัก
นี่มันเป็นแต่แซ่บนะเด้อผู้ใดก็ได้
ผักงาม
แซ่บบ่ยาย ยายบ่
นะนี่นะผัก
ว่าเด้อ
จ้า
กินปลายายกินปลา นี่ปลา
บ่มันพอให้ได้มา
นี่นี่มีน้ำจิ้มปลา
ไม่ไหวยายลองกินดูแซ่บบ่ มันพอนั้นมากไหน ถ้าบอกพี่บ่ถึง
น้ำจิ้มอืมจิ้มปลา ค่อยๆกินเด้อ
แก้วน้ำจุ้ยอยู่ใส่หมดคน
เอ็มนั่งลงเอาขึ้นดับเลย เก่า
ไม่เป็นไรหรอกพัดลมพัดลม
โอ้พัดลมพัดลมโอ้ เพลงย่างเดียวสิเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยไม่ได้เป่าเลย
สารเกิดยาพาจังเนี่ย
เออด้วยกัน
วันเกิดด้วยกันวันเกิดสองคนเลย วันเกิดยายพัดด้วย เกมด้วย
เอามือจับแบบนี้
อย่ารออย่าลูกนะ
Happy birthday Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
เป้า
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
อยู่กับข้าไปนานๆนานๆเด้อ
อีกแล้วอีกแล้ว
สองร้อยปี
โอ้ย ไปย่ายไพ่เครียดให้ย่ายกับเพราะว่าสองร้อยปีมันหาว่าย่ายว่ามันกินขี้เองย่ายมันต้องสองร้อยปีหรอกย่ายยันกินขี้เองย่ายว่าเจ้าสิอยู่ตั้งสองร้อยปีมันก็จะนั่งกินขี้เองเครียดนะว่ามึงบอกกู
สุขภาพแข็งแรงนะ
เอ้ยอายุยืนยืนนะ
ครับ
เอออยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานนะคะคุณยาย
บอกบอกกัน อายุยืนยืน เราสองคนอายุยืนยืน
เออ เอาก็จะได้จะได้ไม่เหงาไงยายพัดไม่อยู่
ก้าวเปิดไฟหน่อยลูกเปิดไฟเลย
ทำไมยายพัดกลับบ้านก็เหงาแล้วนี่
ใช่
เออ
เอา เอา
เออ
กลับบ้านก็เหงาแล้วดิ
เออ เอากลับบ้านก็เหงาแล้วดิ
รู้ไงเลยสุขภาพแข็งแรงนะคุณยายนะ
เออ อืม
อยู่กับลูกหลานไปโดนๆเด้อ
เดี๋ยวผู้เดียว
ใจบ่ ลูกหลานนะ
เออยายไทยไม่อยู่ด้วยเลยเห็นไหม
ลูกหลานหักทุกคนเด้อเข้าใจบ่
ปีนี้ เออ ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วอยู่ตั้งหลายคน
หักคือเมคือเก่าเด้อเข้าใจบ่ เออ